จ้าสวัสดีตอนเช้าค่ะ จากต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ข่อยมีผักมาให้ผักกาด เอ้ย <laughs> มาให้กระต่าย อ่า ผักกาดคอดเนาะค่ะ โรมานานั่นล่ะค่ะ เอามาให้เขาทุกเช้าละค่ะ กระต่ายของเพื่อนบ้านค่ะ นี่ ตาฮักบ่คะ กระต่ายตัวใหญ่ใหญ่ เบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นญาดกันกินผัก คือสิแซ่บคักเนาะ <laughs> ซื้อมาสอง สองหัวจ้ะ หัวมันใหญ่ดี ก็เลยแบ่งมาให้กระต่าย น้องกระต่าย กระต่ายขนปุยน่าฮักดี นั่น กินดีดีผักอันนี้ ใกล้เบิดละ เอามาครึ่งหัว หัวหนึ่งก็บักใหญ่เนาะค่ะเนาะ เอ้ย กินพุ่นน่ะ กรงเพิ่น ของเด็กน้อยในตึกนี่ล่ะ เขาเลี้ยงไว้ มันสิมีสวนอยู่หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อากาศก็สดชื่นดีค่ะ พุ่นน่ะ พูน เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ ก็เก็บภาพ เอ่อ ที่แตกต่างมาฝากเนาะค่ะเนาะ สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านค่ะ นี่ ของเจ้าของกระต่ายเพิ่นดอก ข้อยบ่ค่อยออกมาเนาะ ข้อยอยู่ในห้อง กะ อืม ก็ได้ออกมารับอากาศ สูดอากาศแหน่ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ นี่ <laughs> ถ่ายให้เบิ่งฮอดถังขยะ <laughs> จะได้เห็น เอ่อ มุมที่ข้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ อ้าว นี่ ลูกบอลของเด็กน้อย เสียงนกเจียวจ้าวเจียวจ้าวอยู่พูน วิวดีดีพี่น้อง นี่จ้ะ เออ มีหันมองกระโดดจ้ำอีกนั่นนะ <laughs> ได้ยินเสียงเด็กน้อย เห็นน้องกระต่ายนี่กะ อ้า มักเขาหลาย พุ่นนะ เพิ่นท่าผักใหม่อีกเด้นั่นนะ เอาบรอกโคลี บรอกโคลีเจ้าบ่ค่อยกินเด้นั่นนะ อิ่มแล้วติคือ อ่ะ เอาไว้ให้อยู่นี่ล่ะ บ่เก็บไปคืนดอก อ่ะ กินเข้าไปเจ้า บรอกโคลีเพิ่นบ่ค่อยกินปานใด กินแต่ไอ้โรมาน่าผักกาดคอดอะ <laughs> ตาฮักเนาะจ้ะเนาะ อ้าวค่ะก็ฝากไว้เป็นภาพสวยๆยามเช้าของประเทศเยอรมันเนาะค่ะเนาะ กะ เออ ก็ว่ามันตาฮักดี ขนปุย ตัวเมียทั้งคู่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> ไปละค่ะ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นภาพที่น่ารักมากอะ <laughs> ค่ะไปละค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ